สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับผมแผ่น ดี วี ดี หนังเรื่อง Jurassic Park นะครับผมอ่า Trilogy นะครับผม ก็เป็น ดี วี ดี แบบกล่องเหล็กนะครับผม ตัว ดี วี ดี นี้จะบรรจุ ตั้งแต่มี สาม แผ่นนะฮะสามภาคนะฮะภาคหนึ่งภาคสองภาคสามนะครับผมเป็น ดี วี ดี แบบกล่องเหล็กนะครับผม ก็เป็นหนังที่ผมชอบอีกเรื่องนึงนะหนังเรื่องเกี่ยวกับไดโนเสาร์เนี่ย ผมชอบมากเลยไดโนเสาร์เนี่ย ก็ตัวกล่องเหล็กนะครับผมเป็นกล่องกระดาษกล่องไอ้กล่องแบบสวยงามมากเลยลวดลายเป็นมือสองนะครับผมผมได้มาราคาสองร้อยกว่าบาทมั้งจำไม่ได้ละแต่ลวดลายนี่สวยงามมากครับผมรูปไทแรนโนซอรัสรูปแรปเตอร์รูปสไปโนซอรัสเนี่ยสวยงามมากอันนี้ด้านข้างนะเป็นกล่องเหล็กอ่า Jurassic Park ภาคหนึ่งรายละเอียดก็ตามนี้เลยนะฮะเป็นกล่องเหล็กลวดลายก็อาจจะแบบสะท้อนแสงแบบมืดๆอะไรนิดนึงนะฮะเงาเงา The Lost World ภาคสองภาคสามนะฮะได้ข่าวว่า Jurassic World ภาคสามกำลังจะทำกำลังจัดทำถ่ายทำอยู่หรือเปล่าน่าจะนะก็เลยเอาภาคนี้มานี่ซับไตเติลมีอังกฤษกับภาษาไทยนะครับผม Soundtrack มีภาษาอังกฤษ ห้าจุดหนึ่ง นะครับผมเสียงไทย Dolby ห้าจุดหนึ่ง นะฮะอันนี้อะไรไม่แน่ใจผมก็ลองเปิดดูแล้วเป็นหนังของค่าย Universal นะครับผมจัดจำหน่ายโดย Catalyst นะฮะภาพขนาด สิบหกต่อเก้า ก็ลองเปิดดูแล้วนะครับเสียงภาคนี่จะไม่เหมือนกับภาคไม่เสียงไม่เหมือนภาคเก่าเป็นภาคแบบภาคเสียงภาคภาษาไทยใหม่เลยนะฮะไม่เหมือนตอนผมดูแบบ วี ซี ดี เลยนะฮะจะเป็นอีกเสียงหนึ่งซึ่งผมชอบเสียงแบบแบบเก่ามากกว่านะแบบใหม่มันมันยังไงยังไงไม่รู้อย่างว่าผมดูเสียงดูแบบ ดี วี ซี ดี มาแบบนานหลายรอบหลายรอบหลายรอบแล้วมันก็เลยแบบจำแบบจำแต่เสียงอย่างนั้นมันเลยชินชินหูกับเสียงอย่างเสียงเดิมมากกว่าไม่ค่อยชินหูกับเสียงใหม่เปิดดูแบบสามภาคแล้วก็มันก็ยังไงยังไงอยู่ภาคสามนี่ผมก็ขัดใจกับตรงที่ด็อกเตอร์แกนกับเอริกนะฮะเจอครอบครัวของเอริกแล้วแล้วก็มาเจอสไปโนแล้วก็ด็อกเตอร์แกนกำลังจะบอกว่าสั่งวิ่งเนี่ยคือเสียงกระซิบแบบวิ่งนะเสียงกระซิบอีกแบบหนึ่งนะใน วี ซี ดี แต่พอมาเป็นอันนี้มันแบบมันไม่ใช่เสียงกระซิบอะนะลวดลายแผ่นก็สวยงามอยู่นะเก็บเพราะมีเสียงภาคภาษาไทยด้วยทีแรกนึกว่าแบบเป็นเสียงภาคเดิมก็เลยซื้อมาเก็บแต่พอมาโอเคก็ไม่เป็นไรถือว่าโอเคมือสองนะแผ่นไม่ค่อยมีรอยเลย บ่นว่าจะบ่นนิดเดียวบ่นยาวในเรื่องเสียง ก็เป็นหนังที่ผมชอบมากเลยนะ Jurassic Park เนี่ย ลายกล่องแบบนี้มาก The Lost World วี ซี ดี แบบ box set ผมก็มีนะเป็นกล่องสีทองอ่าแล้วก็มีแบบ ดี วี ดี แบบซับไทยเฉยๆก็เป็นจะเป็นแบบกล่องสีเงินเงินนะกล่องกระดาษสีเงิน อันนี้เป็นกล่องเหล็กมีเสียงพากย์ภาษาไทยด้วยผมก็เลยซื้อมา นี่ครับลวดลายก็ประมาณนี้ ด้านในก็จะเป็นแบบผืนป่า นะฮะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวค่อยซื้อว่าจะซื้อแผ่น Blu-ray เก็บอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวค่อย ไล่หาเก็บอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็ประมาณนี้ใครชอบเก็บสะสมเหมือนผมนี่ก็ไปหาซื้อได้นะครับผมในกลุ่ม Facebook นะฮะว่าจะมีใครมาขายหรือเปล่า หรือใครชอบดูแบบ ออนไลน์ก็แล้วแต่สะดวกนะครับผมแต่ผมเป็นคนชอบเก็บหนังนะฮะสะสมหนังนี่ แต่กล่องเหล็กนี่ค่อนข้างจะหายากนิดนึง นะเพราะผมไม่ค่อยเห็นคนเอามาขายเท่าไหร่ หรือเปล่า <laughs> ไม่อยากจะฟันธงว่าหายากไม่หายากนะฮะแต่ Blu-ray นี่ หาไม่ยากนะฮะ แต่ราคาก็เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ สองสามร้อย แล้วเดี๋ยวนี้ Blu-ray ผมก็ว่าจะเก็บอยู่นะฮะ ประมาณนี้ ค่อยซื้อ Blu-ray เก็บอีกรอบหนึ่ง เวลาสวยงามมาก ครับผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย